ปืนบล็อคลมของเพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า มีวิธีแก้ไขอยู่ในคลิปครับ
ก่อนอื่นก็ถอดน็อตสี่ตัวที่อยู่หลังตูดมันนะครับ หลังก้นมันเนี่ยมันจะมีน็อตสี่ตัวแบบนี้เราก็ถอดออกมา เสร็จแล้วเคล็ดลับก็คือเวลาที่เราถอดมายังไงก็ให้เรา วางไว้เป็นลำดับมันนะครับ อย่าให้หลงนะครับ สังเกตได้ว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีสภาพที่ค่อนข้างจะสกปรกนะครับดำแล้วก็สังเกตดูเข้าไปในตัวกระบอกของตัวเสื้อนะครับ ก็จะมีความดำนะครับ ดำสกปรกมากครับ เดี๋ยวเราจะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปคืนนะครับ เนี่ยครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือภาพของการที่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีความใหม่ขึ้นใสขึ้นเยอะนะครับ แบบกิ้งๆเลยนะครับ นี่ก็คือฝาท้าย ส่วนประเก็นตัวเก่านี้ผมขูดออกเลยนะครับ อ่าใสกิ้งเลยนะครับ แล้วเราอย่าลืมนะว่าเราควรจะวางอะไหล่ไว้เรียงลำดับตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามในคลิปนะครับ ก็เรียงลำดับตามความเข้าใจของตัวเองก็ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ตัวเสื้อนะครับก็จะมีความสะอาดขึ้นมาเยอะนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่มันดำเขอะมองเข้าไปนี่ มืดเลยนะครับ อันนี้ก็ใสนะครับ ล้างให้สะอาดครับ ผมใช้น้ำมันโซล่าล้างนะครับ หรือเรียกว่าดีเซลก็ได้ครับ ถ้าใช้เบนซินเนี่ยมันจะกัดมือนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ มันกัดมือผมแล้วก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนพวกซีลยางเนี่ย มีอาการพองเกิดขึ้น โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา เริ่ม วิธีการประกอบกันนะครับ โดยเริ่มจากตัวเสื้อนี้ ทุกขั้นตอนการประกอบควรจะสะอาดนะครับ เราควรจะมีผ้าเช็ดตลอดนะครับ อย่าให้มีฝุ่นเข้าไปแทรกซึม แม้แต่อนูขุมขนเดียวนะครับ มันจะทำให้การ ซีลอากาศเนี่ยไม่สนิทครับ แล้วก็จะเกิดรอยรั่วกำลังอัดก็จะตกนะครับ บล็อกก็จะมีอาการไม่มีแรงเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ผม ทากาวซิลิโคนไว้บางๆนะครับ เพื่อซีลอากาศให้แนบสนิทยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ทาเข้าไปทาบางๆลูบให้ทั่วครับ ต่อมาก็ใส่กระบอกสูบนะครับเนี่ย ที่ผมทาซีลซิลิโคนไว้เมื่อกี้นะก็จับยัดลงไปครับ ถ้าเราใส่ตรงๆเนี่ยมันจะใส่ง่ายๆนะครับ มันจะ มันจะแบบว่ามันจะเลื่อนเข้าไปง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเราใส่ไม่ตรงเนี่ยมันจะมีอาการติดขัดนิดนึงเหมือนฝืดๆครับ เพราะว่าเขา เหมือนกับว่าเขาทำบล็อกมาแบบค่อนข้างพอดีนะครับ แล้วเราก็จัดตัวสลักเนี่ยให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สลักมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็ซีลกาวซิลิโคนไว้บางๆนะครับ เพื่อกันรั่วซึมกันลัดวงจรของระบบลมครับ โอเคครับผมชิ้นต่อไปนะครับ จริงๆผมควรที่จะใส่ตัวลูกสูบก่อนนะครับ หรือว่าตัวชุดกังหันนะครับ ผมค่อยมาทาซีลยางไอซีลซิลิโคน ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมลำดับขั้นตอนถูกต้องไหมนะครับ <coughs> สำคัญนะครับ เราใส่ใบพัดให้ครบนะครับ อย่าลืมเป็นอันขาดการที่เราจัดอะไหล่ part ไว้แบบว่าเรียง ไว้ให้สวยงามเนี่ยจะช่วยป้องกันการลืม ขั้นตอนลืมการใส่อะไหล่ part ได้นะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นฝา ต่อมาก็ปิดฝาท้ายนะครับ ก่อนจะปิดเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ แล้วผมก็ทำวิธีเดิมครับ ทา เอ่อกาวซิลิโคนบางๆนะครับ ซึ่งตัวเก่านี้เป็นประเก็นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันสึกหรอมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยว่าจะลองทากาวซิลิโคนไปก่อน ถ้า มันไม่อยู่ยังไงก็เราค่อยถอดออกมาใส่ประเก็นก็ได้ครับ ซึ่งฝาตัวนี้มันถอดง่ายๆครับ แต่ถ้างานมันยังดีอยู่ งานมันยัง เป๊ะๆอยู่เนี่ย ใส่แค่นี้มันก็อยู่นะครับผม โอเคครับผม ผมก็ทำการ ใส่ฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง หลังจากทดสอบดูรู้สึกว่าฝาท้ายตรงช่วงข้างล่างใกล้ๆข้อมือไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการแก้ไขด้วยการตัดประเก็นใส่นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ลา